สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอน้องเพชรนะคะ แม่แม่ขาวันนี้ก็มา หาคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ ตอนกลางคืนเลยนะคะ ตอนเวลากี่ทุ่มเนาะนี่ 2 ทุ่มกว่านะ2 ทุ่มกว่า นะคะ มาหาคุณแม่ป๊อกกี้นะคะ พาคุณตาพร้อมทรัพย์นะคะ ก็แม่ควานก็อยากมาดูอาการของน้องนะคะ ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ก็ได้มาแต่ตอนกลางวันนะคะ ได้มาแต่ตอนกลางวัน วันนี้มีโอกาสมาตอนกลางคืนนะคะ มาดูอาการของน้องว่า เป็นยังไงเนาะนะคะ คุณแม่ปุ๊กกี้เอ๋ยนะคะ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่6แล้วนะคะ เป็นวันที่6ก็มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านนะครับ คนเขา คนนั้นก็ตึงคนนี้ก็ตึงเราก็เลยไปให้ หมอตำราเนาะ เขาดูให้นะครับแม่เขาก็บอกว่าปู่ย่าตายายนะครับ แรงบอกอย่างนี้นะครับ ว่าพ่อควานนะครับสูบยาพูดไม่ต้องกับแม่เขาก็เลยทักท้วงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แม่เราก็ทำตามนะครับตอนนี้ก็ให้ ตอนนี้ก็ให้พ่อควานสุริยานะครับ ช้างนะครับผู้คนคนเลี้ยงนะครับได้ขอขมาแม่นะครับขอขมาคุณแม่นะครับ
น้องก็ยังมีอาการเหมือนจะ
แล้วก็
ปวดอยู่ตลอดนะคะ ยกหาง
แม่นะครับไปบอก
เกร็งตัวยืดตัวนะคะ
ปู่ย่าตาทวดของเรานะครับ ให้ ไปนะครับ ให้ออกจากร่างให้ออกจากตัวน้องอย่าให้มา
แต่ ก็ยังไม่มีอาการปวดเบ่งมากนะคะ ยังไม่มีอาการปวดเบ่งมากนะคะ
อย่าให้มา ขวางนะครับ การคลอดของน้องนะครับ ก็เป็นความเชื่อของคำโบราณของเรานะครับ แม่ก็เป็นประเพณีนะครับเยี่ยวแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ฉี่แล้วนะคะฉี่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เห็นพ่อควานบอกว่า
เยี่ยวเลยครับแม่
ไม่ถ่ายนะคะ ไม่ฉี่ แล้วก็ไม่อึด้วยนะคะ
แม่นะครับ
ก็เลยให้คุณตาพร้อมทรัพย์นะคะพ่อควานพร้อมทรัพย์นะคะ มาเป่านะคะ เป่าขับอึ ขับเยี่ยวนะคะ ก็เลยเยี่ยวออกเลยนะคะ
ว่าไม่รอด
วันนี้ควานเขียวก็มาเป็นอสมนะคะ อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ทำหน้าที่ของเขานะคะ
อันไหนล่องก่อนล่องเจ้า ไม่บืดรอชอบ ไปตลอดปลอดภัย อันนั้นจุกงกงกูนะเนี่ย อนุอเมนะนาคลังวะก่อนเจ้ากับแม่ กำเนิดนะเนี่ยไอ้
วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ คุณแม่ปุ๊กกี้เอ้ยนะคะ <laughs> ก็อยากให้น้องนะคะได้ คลอดเจ้าตัวเล็กออกมา ไวๆนะคะ
อันนั้นก็กลองก็กลอง
เหมือนมีอะไรตกออกมานะ
เจียงไรก้อนก็เราอันนั้นไรลอยเว้ยนึก คือแต่เจียงตูน เจียงกันในกุศลศาสนาอ่อนก็เราอันก็เรา
ที่แม่ปุ๊กกี้เด็กนะคือเป็น นางเงือกออก
ก็อันก่อนอันเจ้าอัน
ในความคิดส่วนตัวนะครับในความคิดส่วนตัวนะครับก็ ยังมี นะครับในการเรียกว่าอะไรบุญบารมีของน้องนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับในการ ลืมตาดูโลก ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลานะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะควานเขียวบอกนะคะ แล้วก็คุณหมอก็บอกด้วยนะคะ ยังไม่ถึงเวลาออกนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะแม่ๆค่ะ ก็ รอนะคะ รอเจ้าตัวน้อยนะคะ ของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ ออกมาลืมตาดูโลกนะคะ
ควานสุริยานะครับที่เป็น เจ้าของควานนะครับของ ปุ๊กกี้นะครับเจ้าของ ได้ขอขมานะครับ ขอขมานะครับ แม่ ให้กำเนิด
อนุอเมเอ้ยเนี่ยสมาเด้อในขณะนุอเมลืออันรับในแน่เด้อ อันกู้ อันว่าทรมานนะนะโดนนะแน่ จะช่วงนะนาละวายสำเร็จ
บ่มาลากะกวนเจ้าเตอสบัสมามาในเฮ้ยไป
ก็ไม่ถึง แล้วก็ขอมาเกิด
อันจุเกิดนึงแล้วอันนั้นเราในแน่ ปลอดภัย
ง่ายๆตลอดปลอดภัย
นะคะ ตอนนี้ก็ พ่อควานนะคะของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ มาขอขมาคุณแม่นะคะ ขอขมาคุณแม่นะคะ ด้านนี้นะคะ ก็ยก ขันห้านะคะ ขอขมาคุณแม่นะผู้บังเกิดเกล้านะคะ ก็ท่านได้ไปก็คือพึ่งทางไสยศาสตร์ด้วยนะคะ พึ่งทางไสยศาสตร์ด้วยแล้วก็ ทำทุกวิถีทางนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ความสบายใจนะคะ กับพ่อควานแม่ควานนะคะ เราก็ทำเหมือนเราแก้เคล็ดนะคะ เหมือนว่าเราแก้เคล็ดนะคะ เราก็ต้องไหว้ขอขมาคุณแม่นะคะ ก็ทางไสยศาสตร์เขาก็บอกมาอย่างนั้นนะคะ ต้องมา ขอขมาคุณแม่นะคะ ก็พ่อควานนะคะ พ่อควานก็ได้ขอขมาคุณแม่แล้วนะคะ บอกว่าถ้า ผิดพลาดประการใดนะคะ ท่านก็ขอโทษขอขมาแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณยายทวดนะคะ เป็นคุณแม่ของพ่อควาน ปุ๊กกี้นะคะ
ที่อะไรที่
นี่นะคะ ก็จะใช้ข้าวสารนะคะ กวาดออกนะคะ ถ้าเป็นพิธีโบราณนะคะ ก็คือทำ ขอขมาเสร็จก็
ขอโทษขออภัย
คือกวาดออกนะคะ กวาดสิ่งไม่ดีนะคะออกนะคะ ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ของชาวกวยชาวสวยของเรานะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอให้ขอโทษขออภัยแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ปุ๊กกี้ ออกมานะคะ ออกมาลืมตาดูโลกเถอะนะคะ เจ้าตัวน้อยของเรา <laughs> แม่แม่ FC ก็รอชมอยู่นะคะพ่อควานแม่ควานหลายท่านนะคะ ก็ รอต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ของคุณแม่ปุ๊กกี้อยู่นะคะ
ง่ายเอ๊ะ ก่อนเจ้าก็ไอ้
ก็เป็นของคุณยายทวดนะคะ คุณแม่ของพ่อควาน ปุ๊กกี้นะคะ คุณยายทวดนะคะ <laughs> ท่านก็มาใช้ข้าวสารนะคะ กวาดออกนะคะ ก็เป็นพิธีนะคะทาง
เนี่ยพวกตากแล้วเนี่ยตากแล้วเนี่ย ตากแล้วคือตากแล้ว
ก่อนถูกก่อนไปกับไปอันล็อกง่าย ล็อกง่าย
<laughs>
กันไปกันลดง่ายๆก็ล็อกไว้
นี่นะคะก็
ก่อนเจ้าจะถือ เท่าไม่เท่าบรรพบุรุษบรรเดกะทวดจะทวดโยก็อันจะพยานเด้อเนี่ย ไปลงขึ้น
แม่ <laughs> พ่อควานบอกไปจับท้องน้องนะคะ น้องบอกว่าน้องถีบนะคะ น้องถีบ <laughs> น้องอยากออกแล้วนะคะ คุณตาน้องอยากออกแล้ว <laughs> ช่องคลอดเริ่มบวม ไงแน่นะเฮ้ย ลองไงแน่นะเฮ้ย เนาะ เออ <laughs> ออกวันนี้แหละ ออกวันนี้แหละ พวกเรารออยู่นะคะ เจ้าตัวน้อยนะคะ ของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ แม่ควานก็จะอัปเดตนะคะ อาการของคุณแม่ปุ๊กกี้นะคะ ให้ดูเรื่อยๆ นะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาหาน้องนะคะ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ปุ๊กกี้อีกหนึ่งวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ